เบ็ดป่อม เบ็ดที่บ่ต้องมีคัน ใส่น้ำเลิกได้ ตอนที่ 1 สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้ในช่องรักษ์อีสาน มื้อนี้ผมได้เบ็ดสับอัตโนมัติมา ก็เลยเอามาให้พ่อทดลองใส่ เบ็ดสับอัตโนมัติแบบนี้จะเพิ่มโอกาสให้ปลาติดเบ็ดง่ายขึ้นครับ หน้าตาของเบ็ดจะเป็นแปลกๆครับ แบบนี้ครับ การทำงานของเบ็ดก็สิเป็นประมาณนี้ครับ หลังจากที่เราเฮ็ดเบ็ดเสร็จแล้ว เราก็ไปหาเหยื่อครับ เหยื่อที่เลือกใส่มื้อนี้สิเป็นกุ้งฝอย ปลาที่กินกุ้งฝอย ส่วนมากสิเป็นปลาก่า ปลากระสูบ ปลาเข็งนา บางครั้งก็ได้ลูกปลาชะโดติดมานำครับ พอถึงหมายใส่เบ็ดแล้ว ก็ทำการปักหลักจุดเริ่มต้นไว้ครับ มันค่อยสิบ่หลงครับ ถึงเวลาลงมือใส่เบ็ดแล้วครับ เสียบเหยื่อกุ้งลงใส่เบ็ด หย่อนเบ็ดลงในน้ำ โฟมปล่อยไว้ตามธรรมชาติ หลังที่สองถัดมาก็ใส่ห่างกันบ่เกิน 2 ถึง 3 เมตรครับ ให้ใส่เรียงๆกันไปเป็นแถวยาว เวลายามค่อยยามง่าย เบ็ดป่อมที่เฮาเอามาใส่มื้อนี้มีประมาณ 100 หลังครับ เวลาที่เริ่มใส่ประมาณ 10 โมงครับ เฮาสิใส่แล้วก็ยามประมาณสองรอบ สิบ่มีการย้ายเบ็ดครับ การยามรอบแรกสิเป็นการมาเปลี่ยนเหยื่อพร้อมครับ แล้วก็เอาปลาที่ติดออก หลังจากที่เฮาใส่เบ็ดแล้ว ให้ทิ้งช่วงไว้ประมาณ 1 ชั่วโมง เพื่อให้ปลามีเวลามากินเบ็ด เวลา 1 ชั่วโมงนี้เฮาสามารถพักผ่อนได้เลยครับ มาลุ้นกันในตอนที่ 2 ครับ ว่าเฮายามเบ็ดป่อมรอบแรก เฮาสิได้ปลาหลายบ่ ปลาสิกินเบ็ดดีบ่ แล้วเบ็ดสับอัตโนมัติสิมีประสิทธิภาพบ่ มาเบิ่งกันในตอนต่อไปครับ กดติดตามไว้เลยครับ